มัมมัมครับ กองบุญ อิ่มแล้วล่ะสิ ฮะ อิ่มแล้วล่ะสินี่ใครพดด้วง พดด้วงกับ อ่า ชื่ออะไรแล้วเนาะแม่ก็ลืมชื่ออีกแล้ว เอ้ย อืม แม่สาลี่ก็นอนอยู่ด้านหลังค่ะ เอ๊ะ ทำไมลูก วันนี้คุณหมอก็โทรมาแจ้ง อ่า ข่าวของน้องแครอทนะคะ ว่าเมื่อคืนได้เจาะเลือดส่งแลบแล้ว ซึ่งเดี๋ยวจะรอผลค่ำนี้ค่ะ ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ส่วนน้องก็ดูสดชื่นขึ้นนะคะ น้องแครอทอะดูสดชื่นขึ้น อาการถ่ายเหลวลดลง เริ่มกินอาหารเม็ดได้มากขึ้นค่ะ เอาอันนี้ใครคะ อันนี้คุณชายเตี้ยมค่ะ อ่า พี่เตี้ยม เป็นหนุ่มแล้วครับ แล้วก็วันนี้ก็คุณหมอทางมอหาดใหญ่ โทรมาแจ้งผลเลือดของน้องกะหล่ำนะคะ ผลเลือดออกมาแย่มากเลยค่ะ เม็ดเลือดขาวมากกว่าเม็ดเลือดแดง ห้าถึงหก เท่าเลยค่ะ คือคุณหมอบอกมาแล้วนะคะว่าเม็ดเลือดแดงปกติอยู่ที่เท่าไหร่นะ แต่ว่าแม่ไม่จำไง <laughs> ความจำสั้น รู้แต่ที่แน่ๆก็คือว่ามากกว่าปกติ ห้าถึงหก เท่าเลยค่ะ แล้วก็ส่วนค่าตับค่าไตคือปกติโชคดีตรงนี้ แต่หนักใจก็คือเรื่อง อ่า เม็ดเลือดขาวนะคะ เยอะกว่าเม็ดเลือดแดง แล้วก็ผลการเอ็กซเรย์ปอดเมื่อวานก็คือว่าปอดมีการแพร่เชื้อของมะเร็งลุกลามทั่วทั้งทั่วที่ปอดทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งก็ยังน่ากังวลหลายๆจุดอะค่ะสำหรับน้องกะหล่ำเนาะ ก็ต้องรอให้ผลชิ้นเนื้อออกมาค่ะว่าจะมีแนวทางในการรักษาน้องยังไงแบบไหนอะนะคะ ก็ต้องอดทนกัน ช่วงนี้ก็คุณหมอแนะนำแม่ให้ไปพาน้องไปล้างแผลที่คลินิกใกล้บ้านนะคะ แล้วก็คุณหมอได้แนะนำยาปฏิชีวนะที่จะให้คุณหมอใช้ทางนี้เป็นผู้จัดให้อะค่ะ ว่าน้องควรจะได้รับยาตัวไหนนะคะ ก็เป็นอะไรที่ล้ามากๆเลย มันเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะนะคะ ทั้งๆที่เราก็เห็นสภาพแล้วแหละว่าเขาเป็นแบบไหนเนาะ แต่มันเมื่อมาฟัง อ่า ผลตรวจจากคุณหมอแล้วมันก็อดที่จะ ห่อเหี่ยวไม่ได้อะค่ะ เพราะคุณหมอก็บอกแม่ว่าไม่อยากให้แม่ตั้งความหวังเอาไว้มาก อยากให้แม่ทำใจเอาไว้เกี่ยวกับน้องกะหล่ำอะค่ะ คือคุณหมอพูดแบบนี้เลย แม่ก็ แป้วๆอะนะคะจิตใจ แล้วบวกกับวันนี้ก็เพิ่งสูญเสียลิสาไป แบบ รู้สึกว่า ตัวเองจะไหวไหม <sighs> เรารู้อะนะคะว่า มันเป็นสิ่งที่หลีกหนีกันไม่ได้เนาะ แต่ว่าเมื่อเวลานั้นมาถึงมันก็ มันก็อดไม่ได้อะค่ะที่ เราจะวิตกอะเนาะคะ เพราะว่าอย่างที่ เอฟ ซี เห็นนะคะ เด็กที่มาถึงแม่แต่ละเคสอะ มัน ไม่ได้มาจากสวนลาเวนเดอร์นะ เอาง่ายๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นจะให้ ให้เขาเป็นไปอย่างสวยงามมันก็คงลำบากนิดนึงเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน้องเชื้อรา น้องหมอนทอง หรือแม้แต่ริสา ซึ่งแม่อุตส่าห์ฟูมฟักเป็นอย่างดี เพราะแม่แบบ เอ็นดูเขามากอะ ริสาเป็นเด็กน่ารักมากค่ะ น่ารักในที่นี้หมายถึงว่านิสัยเขานะคะ ริสาเป็นเด็กที่นิสัยน่ารักน่าเอ็นดูมาก แม่ก็เลยแบบ ปวดใจอะ กฐิน <laughs> กินเก่งค่ะ พ่อด้วงเนี่ยกินเก่งมาก เออ พ่อด้วง พ่อด้วงกินเก่งใช่ไหมลูก อืม วันนี้ก็ อ่า เจ้ากระหล่ำก็ยังมีอาการเพลียๆอยู่นะคะ จากการนั่งรถ <laughs> นั่งรถเมื่อวานสงสัยจะเมารถนะคะ <laughs> วันนี้ก็เลยแบบระหวยโรยแรง แล้วเธอล่ะคะ ระหวยโรยแรงไหมคะ <laughs> แม่ก็ต้องขอโทษ เอฟ ซี นะคะ ที่ช่วงนี้แบบ อัปเดตแต่แบบ อะไรที่มัน ชวนให้ห่อเหี่ยวอะค่ะ แต่คือมันก็เป็นสถานการณ์ในบ้านจริงๆอะค่ะ แม่ก็ไม่รู้จะหลีกเลี่ยงยังไงเนาะ ก็จะพยายามนำความน่ารักของเด็กๆมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อแม่ อย่าเพิ่งเบื่อเด็กๆในบ้านนะคะ แม่จะพยายามทำ ทุกอย่างให้มันดีที่ออกมาดีที่สุด เพื่อเด็กๆ เพื่อสภาพจิตใจของเขาด้วยอะค่ะ แม่ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจคอย support กันเสมอมา ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ สวัสดีค่ะ